แล้วเราไปไหน ไปไหน Fiery Volcano ใช่ไหม
อืม
แล้วเจอที่ไหนอ่ะ
เอ้ยไปมิโนทอร์
มิโนทอร์ ไปที่วัดดิอะไรงั้นไปที่ temple
ก็กูอยู่ที่ Temple เนี่ย
ตรงนี้ฮะ นี่ป่ะ ลงไปหา เดี๋ยวเชิญเข้าตีด้วยเออหนึ่งเข้าในนี้ก็ได้นี่หว่า ตัว นี่ไงโอเค เข้าตีเลย
กูสู้ไบซันเลย
ระหว่างรอ เอ้ย
วัดกันบ้าละวัดกันบ้าละไอ้สัตว์ไม่หรอกที่กูเปลี่ยนรหัสอะเพราะไอ้เฮียนั่นขวดเลือดน้อยละ
เออตอนนี้ก็เหลือคนละประมาณสิบกว่าแล้ว
คือมันใช้แบบกูใช้แบบเฮียเข้าใจปะ
ไม่ ไม่เอาย้ายไปหาตัวเก่าอ่ะจะได้คุ้ม
ไม่อะ
ๆแบงก์กูมั่งก็ได้ <laughs>
กูปั๊มขวดเลือดอยู่
อ่าแล้วก็ไปทาง Temple Rune of Temple นี่ไงนี่นี่ Temple Town
กูยังไม่อัพธนูเลยวะ
งั้นธนูอีกเหรอ นี่ไงเห็นแล้วชีนอน มาจากเรื่องอะไร เอส เอ โอ อะ
เฮ้ย โอ้ไอ้เฮียมึงมึงตีแล้วกูได้ริบบิ้นเนี่ยเลย
ริบบิ้นเออริบบิ้นเนี่ยที่ใส่หัวตอนนี้ไง
กูไม่ใส่ไอ้สัตว์กูอยากได้เขาเฮีย
ไป
มาไปวัดกันไปวัดไปวัด
วัดอ่าได้
กูได้หมวกกระโม่งมาละ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไปไป มีมีไกด์นำทาง มีไกด์นำทาง
ว่าจะชนะป่ะมิโนทอร์
สองคนก็พอ ไป
ไหวเหรอวะ
เดี๋ยวนี้ดีฝ่ารัดกว่าเยอะ อืมตรงไปเรื่อย
เฮ้ยติดติดกำแพงไอ้สัตว์
ๆ <laughs> ติดกับแบก
เกิดการบั๊กเกิดขึ้นการติดกำแพง อ่าน่าน่าน่าตัวเหี้ยอะไรมาเลงกูอีกไอ้สัตว์
ไปตีมันก่อนดิมันก็ตาม
กูไม่ได้ตีมันเลยนะเว้ยมึง
เอา
ไม่เป็นไร มันตามกูให้ทันแล้ว
ตีขึ้นไปก่อนนะคะ
กูขึ้นตามเว้ยไอ้เหี้ยแม่งตามกูสองตัวไอ้นกไอ้เหี้ย มันบินขึ้นมาได้ป่าวะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้บินไม่ได้ monster คนนี้บินข้ามไม่ได้แต่ว่า ทะลุทะลุกำแพงได้
มอนเหี้ย
เอาขวาง <laughs> ไป
กูเกือบล่วงแล้วไอ้สัส
มีคนกูเดินตามคนหนึ่งอยู่เลย
เหมือนไอ้ไอ้โม่งอ่ะไอ้ฮูดอ่ะแม่งเหมือนผ้าคลุมเลยนะเว้ย ที่ใส่อ่ะมันเป็นผ้าคลุมเล็กๆอ่ะ
นี่ กูนำไปก่อนนะ อ่ากูรู้ทางกูรู้ทาง
กูก็จำได้อยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โหข้างล่างนี่อย่าไปตีนะเจอเป็นพักพวกเลย ตอนนี้เซิร์ฟไทยไม่มีนะมีเซิร์ฟฝรั่งเซ็งนะ
ไอ้ผีเสื้อไอ้นกไอ้ผีเสื้อนี่ให้เหี้ยเหรอวะ อยากลองตีเหมือนกัน
รับรองตีแล้วจะรู้เรื่อง
เนื้อเท่าไหร่วะ
มาถึงแล้วนะทิว เข้าไปรอเลยกัน เนี่ยมันต้องเล่นในเรื่องรออยู่ดีอะ เราเข้าไปรอ
เฮ้ยนี่ใครวะอาชีพอะไรวะเนี่ยนักเวทเหรอ วูดแม่งเฟียวนะ
เอาเข้าไปเลย
อ๋อนี่คุยกับอ๋อ คุยกับไอ้เนี่ยนะ
คุยไปแล้วไหมเหรอ นี่ฮะไม่ใช่บอสตัวนี้ไม่ใช่ บอสแม่ง จะเสกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ้าวกูคุยแล้วมันไม่เห็นพูดอะไรเลย
ก็นี่เข้ามาดูเข้ามาตีนี่
อ๋อเข้ามาตีเลยฮะ
เออใช่เพราะไม่เคยเข้ามาฮะ
เคย
ไม่ใช่ตัวตัวใหม่เลย
ตัวอย่าง แม่งงงเฮียเลเวลเลเวลแค่สิบแปด
อืม เดินมาโอ้โหคนยังเยอะนี่คนหรืออะไร
support อุปกรณ์ support เหลือเพียบ
นี่ฮะเอาอันนี้เผื่อ drop อะไรมั่ง พร้อมยัง พร้อมแล้วนะไป
กูพาพวกมา
รู้แล้วต้องให้ต้องให้ Tew เป็นหัวเตี้ยหัวตี้หัวเตี้ย <laughs> หัวตี้ นี่แล้วธนูทั้งคู่เลย
ไอ้ฟอง
อะไร
ฟองเมื่อกี้มันมันเกิดชนะเกาะเว้ยมีสี่เกาะอ่ะกูมีหนึ่งเกาะเว้ยแล้วเมื่อกี้กูชนะอะไรวะ
ว่า
ชนะเปลี่ยนเกาะเว้ย
ชนะเป็นเกาะตอนนี้จะตายอือหือทัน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 
กูเอาเกาะไปแลกบ้านแล้วกูก็ชนะเว้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยอือหือ เล่นแต่กูจังเลย
นี่ เขาเล่นว่า หลบแบบ The Matrix
ยิงไกลๆแม่งมันไส้
โอ้ตามกูแล้วสัตว์ตามกูแล้ว
ตอน
มึงเล็ง
ตอนสุดท้ายไม่โดนอย่างเงี้ย
มึงเล็งมาเรื่อย
เราตีกากไปก็ขออภัย <laughs>
ๆเฮ้ยเดี๋ยวกูรอเอง
เอาเอาเอาอือหือให้มันติดสโลได้ละ อือหือติดสโลเป็นพวกกันเลย ทิวยายกูมาหาแล้ว รีบตีแล้วกูได้แค่วิ่งเออวิ่งหนีแล้ว
ซูมครับซูม
ดีที่อัพเอจิ กูทะลุไปอีก
ฮะ
ทะลุแมป
ใคร
มิโนทอร์ เอาไปก่อนสโลไปหนึ่งดอก
เนี่ยกูยืนอยู่ใกล้ๆมันมันวิ่งมาตีกูเว้ยกวนตีนเนี่ย
ต้องหนีไกลๆแล้วไม่ไหวเนี่ยเนี่ยว้ามาเนี่ย
กูต่อเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย เอออือหือ เกือบตายดีมีที่ฮิว
ตายปะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตามกูแล้วสัตว์
ใช่นะ
ตามกูแล้ว มึงใช้ skill ดิ
แล้วตั้งค่าเลือกก่อน
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงล่ะ อะไรมึงล่ะอะไรมึงล่ะ มิโนทอร์เหรอเดี๋ยวแม่ง drop ชุดให้กูโอ้ยขอบคุณอย่างมาก
คุ้มเลยอ่ะ
กูนี่แบบ
มันให้แต่แรกไม่ต้องทออ่ะ
ไม่แน่เฮียให้เขามิโนทอร์มาโอ้โหใส่เฮีย
มีมีแล้วมีสองเขา แล้วต้องไปค้าอีกใช่ไหม
แน่ไอสัตว์กูโดนทีละห้าสิบ แม่
รวมเป็นสี่ร้อยอ่ะ
โซมแม่งที
สูงไม่ทัน
อืม
อุ้ยกระเด็นเลย
ใครกระเด็น
เห็นแวบ
อะไรกระเด็นอะไรกูมีกูหลบได้ควาย
ๆเออว่าไปนะ เอายาอันตียังจะยาอันตีได้ยัง
อืมอยากซูมกูดีนะโอ้ยตายเลยกู
เอาตายแล้วเพื่อน
มึงชุบชีวิตกูดิ
รอแป๊บรอแป๊บแป๊บนึงมันต้องให้ห่างไกลๆก่อน หนีไกลก่อนอย่าเพิ่ง เดี๋ยวชุบให้ เห็นไหมมันเล่นกูแล้ว เนี่ยหลบหลบทันหลบทัน ผมผมนี่โปรเอาไหมวาร์ปมาเฉย
ไม่เหมือนไงเหมือนหรอก มึงเอาเลยมากไว้สัตว์
อ่ะหิวแล้ว รอรอแป๊บรอแป๊บ
ก็กูชอบอ่ะทำไมอ่ะ
รอฟื้นรอฟื้น
เอ้าเขาชอบอ่ะความชอบเขาอ่ะ
ไม่ฟื้นอีกวะเอ้ย
อาซึนะ
ฟื้นยัง ไอ้เพื่อนกูยังไม่ฟื้นเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยกูเดินไม่บอสเลย
เอ้ย อ้าวทำไมไม่ฟื้นสักทีฮิวไปสองรอบแล้วเนี่ย โอ้โหจะตายเองนะเนี่ย ว่าจะลาด
กูฟื้นเองก็ได้สัตว์
<laughs> ทำไมไม่ฟื้นวะ
ชนะตลอดเบื่อแล้ว
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำอะไรกูทำอะไรกูไอ้สัตว์
เงาที่เกียจเล่นกูเกม
เยอะไหมฮะ
เร็วเร็วตีรัดเลย
เล่นนี่แต่จะจอดไม่ให้ระเบิดเลยสัตว์
เออกูยิง
จอดดีๆแหละ
เบรกเบรกเบรก
ตู้มลงเลยกู
ใครเบรกมันไว้อะ
มึงลงแรงเกิน
เร็วเร็วทิวตี
โอ้ยกูค่อยๆลงอ่ะ
ใจใจจบ quest สักที
ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ได้กระโดดอย่างเครื่องบินแล้วหน่อย
อ้าวเรียบร้อยฮะ
เฮียกูตีเบาได้ไหม
<laughs> ตีเรื่อยๆ
สา นี่ไหนนะ
อืมเนี่ย support support เนี่ย
แจก
เบรกกูเป็นคนเบรกอะ
ได้มิโนทอร์ skin มา
ได้เหรอวะ
ขออภัย
ไม่ให้เล่นกูไม่ให้เล่น
หนังมิโนทอร์
กูได้
เนี่ยนี่คือคำตอบก็
เป่าเต็ม
ได้ไดโมเฮียไม่รู้กระเป๋าเต็มเหมือนกัน
ไอ้น้องไอ้สอด เอามะนาวกูให้ได้ไม่ต้องเลยนะเฮีย
โอ้ได้นี่มาดอสบอกสอง
กูว่าแล้ว
มิโนทอร์ฮอน
ไม่มีตังค์หรอกไอ้สัส
มินอทออีกสักรอบไหม
พันหนึ่งแล้วก็ซื้อมาสักหนึ่งขวดนะเฮียว่า
มาแล้วทั้งที หืม ที่นี้ไป drop จากไหนวะ ฟอนวูฟคราวเก็บไว้สัตว์ของดี
ที่มึงขายไม่ได้ยังไม่ขายอะไรเฮีย โอ้ยเราผูกว่า มึงก็ไม่มาเปิดใกล้ๆกูดิ
อืมแป๊บนึงนะเคลียร์ของก่อน
มองรถไฟกู
ของเต็มเยอะเหลือเกิน
เกมกบ
กูกำลังเคลียร์อยู่เหมือนกัน
ไอ้กบน้อยกบน้อยฮาเลม ต้องมาชวนกูเล่น
อ่า
อิจฉาที่มาแล้วอยากอยากอยากเจ้าหญิง
อืม โอเคเรียบร้อย ต่อไหม มี quest ปะจบ quest ไหม ดูดิจบ quest ยัง เอ่อ เอ่อ
อยากได้เจ้าหญิงอึมอึมขอเจ้าหญิงอึมอึมหน่อยเลย
ดูดิ
เจ้าหญิงอึมอึม
อ๋อ
เจ้าหญิงแห่ง
ไปที่
พญายม
General Store อ่า Ask Sololo about
ไอ้มันพูดเลยนะ
<laughs> ต้องกลับไปในเมืองก่อน
มันต้องอึมแน่
แล้ว quest
เออ ไปรับ quest ในเมืองก่อนไปถามเออตัวที่ชื่อว่าโซโลที่มาที่ขายของที่ฝากของอ่ะ
เด็กคนมาไอ้เหี้ย
เออ
ไป
แล้วไงต่อ
แล้วก็น่ะฮะไปถามมันก่อน
โอ้ พญายมทำไมน่ารักขนาดนี้
แล้วก็มานี่ใหม่
ทำไมมันน่ารักขนาดนี้มันน่าจะไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนไปก่อนไปถามมันก่อน Magic Store น่าจะใช่ แล้วก็มาหาผู้หญิง
อะไรนะเมจิสโตกอะไรนะ
เรื่องของกูอ้วน เรื่องของกูอ้วน
กลับบ้านแป๊บไอ้สัตว์ให้กูข้ามไปข้ามมาเหี้ยหนุกนักใช่ไหม ไอ้พวกเหี้ย
กูว่าซื้อแม่งเลยไอ้เหี้ย
นะฮะ นี่ก็เป็นเซิร์ฟของฝรั่งเซิร์ฟไทยไม่มี เรื่องกาก
เดี๋ยวก็มาแล้ว
เนี่ยอยากได้
อืม
เออใครรอนแม่งกำลังแปลเหี้ยไม่รู้
ตัวริมอ่ะ
เออไทยนอตเชนมา
อยากได้ตัวริมซ้ายอ่ะ
เหมือนเขาก็จะแปลแปลไทยด้วยนี่ฮะ ทำระบบแปลไทยให้ด้วย
กูชอบอ่ะ
คนไทยแม่งเก่ง
คนไทยแม่งเก่งดัดแปลงเก่งอะดิเหี้ย
เหี้ยได้อยู่ถุงเท้า
โอ้ย แล้วก็รอ ระหว่างรอเพื่อนแล้วเข้าไป
อ๋อกูอีกตั้งเยอะเดี๋ยว เออ
เฮ้ยฟ้องอีกไม่นานเว้ยมันจะมีระบบแฮก
แฮก
ประเทศไทยมันดัดแปลงตัวเก่ง
ลองเปิดดูดิเผื่อติดตาม
ระบบแฮกเลยเหรอ
โซโลโล
เออถ้าตัวซ้ำกันเอามาทับทับกันได้นะ
ดูดิ เจ้าหญิงพญายมเจ้าหญิงเหี้ยเต็มเลยสัตว์ เจ้าหญิงถุงเท้าเงี้ย
ไอ ตัวที่มันเป็นเงินนะ เนี่ยตัวที่มันเป็นเงิน
รู้รู้
ระหว่างรอ
แล้วไอ้คราวนี้มันให้ไปไหนวะ
กูเก็บไว้ไว้เป็นน่ารัก
อะไร
โซ่ออไซ
ออกหน้า
เนี่ย
ไม่เหมือนเว้ย
คุยยัง
ได้ quest ละ
มีสายคนละที่เว้ย
แบบแบบแบบ
โมเมนต์
ขอตีมอนแบบ
ไปสโตนสโตน
โคตรแปลก เดี๋ยวแรกกันลองเปิดดูเผื่อติด
ดูดิ
แต่เด็ดไม่ค่อยดี
ดูดิ
เดี๋ยวนะแรงแรงอาร์นี่ดีป่ะ
ขายของก่อนแป๊บ
โอ้โหอืม
เอส อาร์ นี่ดีอ่ะ
อืม
ดีสุด
คุณมีทั้งสองตัวเนี่ยนะ นี่ไงเจ้าหญิงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะดูให้ เพิ่งแป๊บนึง
คือที่กูมีที่กูมาแจกฟรีหมดเลยแม่งเอาไปเล่นอีเวนต์อย่างเดียวเลยกูไม่เคยสุ่มได้เลย
ทำไมสุ่มไม่ได้อ่ะ
มันโผล่มาเลย
ระหว่างรอ ระหว่างรอ
เจ้าหญิงอะไรเจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรอ่ะ
อืม
ผู้ชำนาญดาบ
อะไรดี
ชำนาญเนี่ย
เปล่าแล้วเหรอวะ
ต่อไหน
เอาอัพอัพอัพกันไหมเอาไปอัพอัพอัพ
นี่ว่ะนี่ โอ้ยที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเจ้าหญิงแห่งรูป
นี่หูแมวน่ารัก กุ้งกิ้ง
ไปไปไปวัดไปวัด
ไปอยู่ไป
รออยู่รออยู่
มึงรออยู่ที่ไหนอ่ะ
รอหน้าเนี่ย
ใจ
อ๋อให้ไปคุยที่นั่นนะ
อืมเนื้อเรื่อง story มันให้คุยกับคนนี้
มีอยู่แค่นี้
ถึงจะไปสู้มิโนทอร์ได้
ไม่เอา
เราข้ามขั้นตอนเหรอ
เออไปสู้มิโนทอร์ก่อนเลย
อ๋อเราสดไง
ถือว่าทดสอบไปก่อนในตาแรก ทดสอบไปในตัว
เวลจะขึ้นเลยเก้าสาม
พาเพื่อนฟาร์มสบายเพื่อนสบายใจ โอ้โหแต่ตอนแรกนี่
มึงก็มึงก็ได้ของอ่ะ
แต่ตอนแรกนี่โซโล่คนเดียวนะครับ
ใคร
โซโล่คนเดียวอ่ะ
มึงอะไรไม่รู้ทอนะ
โอ้โหตายสามรอบติดอ่ะ
เออ เยอะแหละ เยอะแหละที่ช่วยกู
เห็นไหมใช่ไหมน่าจะน่าใช่แล้วแหละ เดี๋ยวก็รอเพื่อนเดินทางมา
แม่งน่าจะแบบ checkpoint ตรงนั้นแล้วก็
มันเหมือนอาเบลอาเบลมัน warp ได้
เนี่ยยูไอดีไหม
เดี๋ยวทัวร์สำรวจกันไม่มีอะไร
แรกกันแรกกัน
อ๋อเรามีมีมีเว้ย เดินสำรวจ
ถอดรองเท้ากันไม่นั่งไม่หนัก
เดินเดินสำรวจในในท่อไอ้ในใต้ใต้เหมือง
อะไรอ่ะ
ใต้โบราณสถาน
อืมมันมันเป็นอันใหม่เว้ย
กูจะได้เวลไวๆหน่อย
กดไม่กดด้านหลังแล้วก็ตรงไหนวะ
ตัวนั้นเวล เท่าไหร่แล้วไม่รู้
โอ้ย เดินเดินลำบากเกมนี้
อะไรวะ เขียนอีกรอบไปเนี่ย ไม่เขียนชื่อไม่ได้เสือกมันเสือกให้เขียน
อยู่ไหนกันอ่ะ
มายังอ่ะ
ชื่อในแรกเขียนรอบไปก็พอแล้วได้แล้ว
กำลังวิ่งไปอยู่ จำทางได้แล้ว
หนึ่งหนึ่งเออ
ชุดกูยังกากเลย
เหมือน map นี้เขาทำแบบว่าเผื่อเผื่ออนาคตเผื่อเพิ่ม map ได้อะสร้าง
ทำไมไม่แม่งทำไมมันไม่ search ชื่อวะมันบอก search รัวๆแล้วเจอไอ้เหี้ย
map ใหม่ได้
ต้องการมึงแลกจิตกันจริงๆมั้งเนี่ย
คือ เหมือนทำรออัปเดตเลยอะ
กูไม่ได้กดตีเลยนะไอ้สัตว์
ไหนอะ
ได้
อ้าวเว้ย
ขึ้นบันไดมา
ได้ได้
กูไม่ได้กดตีมเลยนะเว้ย
เราก็รอเพื่อนอยู่ตรงนี้ฮะ
เนี่ยเหรอวะ
ที่กลางทาง
ไหน ไอ้ศูนย์เว้ยมันไม่ใช่เลขเก้าเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้มึงมึงมึงทะลุกำแพงได้มึงก็บินขึ้นมา
ตรง ไอ้ตรงตรงตรงอันแรกอะมันเป็นเลขศูนย์
<laughs> เกมนี้มอนพิเศษนะทะลุกำแพงได้
เก่งมึงก็บินขึ้นมาปกติมอนที่อื่นแม่งบินได้มอนมอนเนี่ย
เออ มอนที่นี่บินไม่ได้แต่ warp <laughs> แต่แพง
แม่งทะลุกำแพงได้สัตว์ มอนหรือวิญญาณเอ้
เอ้ ย
ยมีลุ้นมีลุ้น กูเคยล่วงไปรอบหนึ่ง
อ่าแล้วอะ
ลงไปปั๊บไอ้เหี้ยนั้นแม่งเจอโจทย์เก่าแม่งเดินเข้ามา
ว่าลองลองลองดูอิโมจิอิโมจิ
เอาเลย
นี่ emotion emotion ผู้ผิด
ตังค์แล้วเดี๋ยวรอไปนั่นอีกตังค์ เดี๋ยวมันคงมาเด้งอีกทีอ่ะ
เอานี่ดีกว่า เอ่อซิลซ่า คืออะไรนะ
ห้าสิบสี่
แม่งมีตัวเหี้ยอะไรเล็ง
เฮ้ยนั่งน่ารักด้วยเลย
ไม่มีตัวเหี้ยอะไรเล็งกูอยู่ไม่รู้โอ้ยเล็งกูสองตัวเลยไอ้สัตว์
เอาไปเอาไป
มึงตามกูทันมึงก็ตามมา
ใช้ตามมันอ่ะแต่ตัวนี้มันต้องบล็อกกินรายวัน
นี่
เฮ้ยอะไรนะ
มาแล้ว
นะครับคนเทียว
ไม่ให้คุย
ฮะ ให้คุยใช่ไหม
กระโดดลงมา
เดี๋ยวแป๊บนึงรอกระโดดกระโดดลงมาก่อน อ่าระหว่างรอเพื่อนคุย quest ไป
ไอ้ยี่อ๋อไอสัตว์ดูอาวุธแม่งโหดสัตว์ เหี้ยแพ้กอบบิน
เอ้ยตีกอบลินก่อนตีกอบลินก่อนใช่ เออนั่นแหละตีกอบลินก่อนไป
กอบบินกากากไอ้เหี้ย
นี่ฮะ
สัญญาที่ดี
เป็นท่านผู้ช่วย
ไปอาร์ตฟิตเนส
<laughs> เราไม่อยากจะคุยกับคนนี้เออ
อืม
อ่าแล้วก็รอเพื่อนระหว่างรอเราก็รอเพื่อน อ้าว จะโดดค้างแป๊บ
ไม่คือบางครั้งมันแจกของนายแบบไปเล่นตามด่านอ่ะมันแจกให้เองเลยเว้ยสามกว่าตัวมั้ง เออ ไอ้นี่ไอ้นี่มันเป็นอีเวนต์มันมันมันจะยากไงนะ ไม่อันนี้อันนี้อีเวนต์อะไรวะ อันนี้มันเอาไว้อัพเป็นตัวเอาไว้อัพเว้ยนายนายไปเล่นด่านปกติด่านปกติ
เรื่องมึงตียังไงอาวุธก็เท่ตีโคตรกากเลยเหี้ย
ไม่นายสมัคร
อืมมัน
ไอ้นี่เหมือนแรงก็ไม่เคยเล่นเลย เนี่ยหมดละ
ทำไมเรื่องมึงลดวะมึงไปตีอะไร
ใครใครเลื่อนรถ
เรื่องมึง เอ้ยอะไรวะใครเนี่ยชื่ออาอารอนเลยเนี่ย
อ๋อใช่ก็นี่ไงชื่อคนนี้ไงเป็น
อ๋อไอ้เหี้ยเนี่ยนะ
เออ แล้วก็เราก็รอรอเพื่อนไป
เราเกมมันเด้งขึ้นมา
คิดว่ามึงเก่งมากมั้ง เมื่อกี้ยังโดนกอบบินตีเกือบตายเลย
อ๋อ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 ไม่ต้อง
เอ๊ะ
อะไรวะ
<laughs> กาดกาด
เก็บไว้ก่อนไงเอาไว้ดัน ยากๆไง
เออเย่เย่ ไปไป อ๋อแล้วไปตีเบรกกับกอบลินก่อนไปตีไอ้นกไปตีตัวนกกับกอบลินก่อน
เออ
เออกอบบินอยู่ไหนวะ
เอาไปข้างนอกไปข้างนอก
กูว่าแม่งไม่กลายหรอกเพราะว่ากลายมันจะคนคนเล่นมันจะแบบรู้สึกแบบ
เออเราเคยยังอ้าว
เฮ้ยเหี้ยแม่งกลายเป็นเล่นว่ะอะไรเงี้ย
อ้าวอ้าวทิ้งกูเลย
เอ้ย quest อะมันให้กูมาตีเลยเหรอวะ
สมมติคนคนผู้หญิงเล่นเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกลายเป็นผู้ชายว่ะอะไรเงี้ย
ใช่ มาตีนี่ก่อนแล้วก็ไปตีไปเรื่องต่อ
เอาไม่ดีเหรอมันไม่รู้ดิมันยังไงว่ามันมันเป็นกบตลอดกาล
ไหนชั้นสองเอ้ยไม่กาไม่ใช่
การเดียนสโตน
ใช่อันนั้นมันนก เนี่ยเห็นจะๆเลยเนี่ยค่าอากาศพวกมึงอีก
พวกเกียร์แม่งของ
ไปทางนี้
อย่างเงี้ยนะ
อืม
นี่พวกกูเหรอ
คือมันมันมันจะเหี้ยเกินไป
ไม่ใช่พวกหรอก
อ้าวนั่นไงจะตีกูอีกแล้วไอ้สัตว์
เอ้ย เร็ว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 วิ่งมา
โอ้ยมึงหาทางออกไม่เจอใช่ไหมเนี่ย
ทาง นี่นี่ทางนี้ทางนี้
นะมันเข้ามาในใบหน้าไม่ได้หรอก
ทางนี้ไปไหนอ้าว
ทางไหนวะ
ต่างคนต่างไปคนละทางดีมาก
ทางไหนกันแน่วะ
อ้าวตันทางนี้
ทางไหนอะ เอาอีกทางหนึ่งเหรอ
เออออกมาได้แล้ว
เนี่ยนะขึ้นไปด้านบนอะนะ
เออ
ขึ้นไปนะเนี่ยกูขึ้นมาแล้วเนี่ย
เออ
เออว่ะเคยสงสัยว่าทำไมคนนั้นอ้วน ดูดูยังไงก็อ้วน
โอ้ขึ้นมาเต็มเลยเฮีย อยู่ไหนเนี่ยมึง
ขึ้นมาข้างบนได้แล้ว นั่นไง warp นั่นไงเข้า warp กันเลย เนี่ยหรือว่ามาตีกอบลินชั้นนี้ก็ได้ ตีตีตีอันนึงดีกว่า อันนี้ไม่ตีนกก่อนไปตีนกก่อน
อ๋อไอ้นกเฮียเนี่ยนะ
โอ้โหกระตุกมากครับช่วงนี้
โอ้ลงเลยอัน บันไดมีไม่ใช้เว้ย
อ่า ดูอ่ะนะ
ไหวดินกยกแค่นกเอง
ตี อ่า สู้ๆเพื่อนเราเชียร์อยู่ข้างบน
มึงอะมาช่วยกูตี damage มันก็เยอะกว่ากูเฮียตีทีลดครึ่งเกือบครึ่งหลอด
เอาลาดเอาเอาไปลาดไป
ซูมเลยกูอะ
ซูมซูมไม่ค่อยคุ้ม นี่ตัวนี้ตีไป อ้าว sorry อ่า
ได้สเต็งบวกหนึ่งแม่งไม่คุ้มเลยเลย
ตีตีตีไป
ตีเรื่อยๆ
ผมเป็นโค้ชของคุณนะ อ่าตีไปตัวนี้อ่ะ เออ ตีแรงๆเลยสิเอากูนอนเฉย
ง่วงเหรอ
อ่าเนี่ยตีรัดไป เอากูรัดเองเงี้ย
มันให้ตีกี่ตัววะ
สิบตัวมั้งอย่างละสิบ
บอกมันให้เดิน
บางทีมันก็เยอะไปนะเว้ยบางทีอะ ท่า skill มูดีกว่า จะใช้ท่า skill มูนะ อืมอืม
นั่นครบเลย
มองแม่งไม่บัง
<laughs> skill มูไง
อ๋อคือปาร์ตี้เราช่วยก็ได้
ครั้งกูเล่นๆอยู่เนี่ยมันหลุดไง
ใช่ skill ไปต่อไปกอบลินขึ้นไปข้างบน
ข้อมูลแม่งรวน
ตอนนี้ขึ้นบนเหรอ
เข้าไปอยู่หลังหิน
อ่ะฝั่งนี้
อะไรวะ
ชั้นสองไงง่ายดี
กูไม่รู้คนอื่นเป็น
เนี่ยแวะตีทั้งหนึ่งตัวแล้ว
แบบปกติ เฮีย
อ้าวจะขึ้นอยู่ไหนวะ
เอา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 อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่
ตอนเล่น
แล้วมันแก๊งหมวกหนูไม้หมวกดำนี่ไหวอ่ะ เอาขึ้นหนีเพื่อนกูอีก
ได้ เออตัวเราลง
ไอ้เหี้ย drop ดาบ
ไม่ใช่ข้างบนสุดอะ
เนี่ยตีข้างล่างได้อะ เฮ้ยเพิ่งเออมันอยู่เฉยมันอยู่เฉย มันอยู่ไม่เฉยเลยวะ
ตัวอะไร
กอบลิน
จริงๆคือ ก็มีหลายตัวก็
นี่ นี่อ่ะ
สูงเลยเลยเลยทันที
เพิ่งเพิ่งทิวเพิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่ มึงกดสกิปเลยก็ได้ไม่ได้กด
ติดพิษเฉย
ครบละ
<laughs> อ้าว
อ้าว
ขึ้นมาแล้ว <laughs> แล้วก็ไปหาผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
เคี้ยว
เอ้ยเกือบตกเกือบตก
เลือดกูนี่เฮี้ยมาก
เกือบตก <laughs>
กูขายยาวอ่ะมึงเหรอปอง
ไหนลองเทียบความสูงดิ
แต่ไทยแม่งมาคนแม่งไกลหน้าแม่งซื้อเกมนี้ตอนแรกเริ่มซื้อแบบเกมเราแบบเขาจะกาเลน่า
แหมพี่สูงเอ้ย นี่นี่นี่กระโดดกระโดดน่ารัก
อะไรวะเนี่ย
กระโดดไงวะ
ก็กดย้ำๆที่แมป
ก็ยังโอเคโตจะเข้ากันเนี้ยไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ยแปดแปดสุดละ
กระโดดเข้าวาร์ป
อีกหน่อยใส่มีแบบแปดตัว
ไปเลี้ยวซ้าย ซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
ไม่ได้ใส่มาผิดปกติบอกแล้ว
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี
เป็นพวกกันแล้วฮะ
พวกกันเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยเมื่อกี้พวกกันพวกกันแม่งล่อตีกูปึ้งครึ่งหลอด
อยู่หลังเลยแต่ไอ้โตที่อยู่
พวกกันยายครึ่งหนึ่งเลย
ไอ้สัตว์ รักกูมากไอ้เหี้ยนั่นไงมาแล้วลูกศรสีแดง เด็ดเชี่ย ไอ้เหี้ยกูจะเข้าวับทะลุไปเลยไอ้เหี้ย